หมุนติ้วๆอยู่ครับตอนนี้เน็ตยังไม่ดีมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
อ่าโอเคมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Everything Isabel ครับ เนี่ยฝากเฟิร์สดูกราฟด้วยนะครับนี่ครับผมตีคร่าวๆแล้วคิดว่าเฟิร์สน่าจะรู้ใจอยู่ครับ
ครับ โอ้โหโอเคครับได้ ก็
เดี๋ยว
สำหรับ
ขอแชร์ก่อนนะสอนเพื่อนลงทุนขอแชร์ก่อน
โอเคโอเคได้ครับก็ช่วงนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับก็ผมก็จะพูด
ดีครับ
concept ก่อนแล้วกันนะก่อนที่ผมจะไปดูช่วยดูกราฟให้นะครับผมก็คือเรานะครับสอนเพื่อนลงทุนนะครับผมเรานะครับสร้างเพจขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างช่องทางขึ้นมาเนี่ยเพื่อตั้งใจให้ทุกท่านนะครับได้รับ ข้อมูลนะครับผมที่ถูกต้องแล้วกันนะครับผมเราเชื่อว่าการสร้างนะครับผม การสร้าง mindset ที่ดีในการลงทุนเนี่ยก็คือการสร้างการวิเคราะห์ที่ดีนะครับอย่างนี้ครับ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนนะครับผมแตกต่างกันเนี่ยตั้งแต่นักลงทุนยากๆจนถึงนักลงทุนระดับใหญ่นะครับในระดับสูงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2สิ่งครับข้อแรกคือความรู้ครับข้อ2ก็คือความสามารถในการวิเคราะห์และตัดสินใจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาโฟกัสกันที่ตรงนี้นะครับผมโอเค นะ อืม ดูจากที่พี่โมตีมา
มาแล้วครับ มาพอดีเลย
ครับ
ท่าดี
มาแล้วนะ
มาแล้วครับมาแล้วแต่กราฟยังไม่มานะครับกราฟยังไม่มาเรียกว่ามาแตะเฉยๆเนาะมาแตะ มาสัมผัส
ครับ ก็คือตอนนี้เราถ้าถามผมนะดูจากกราฟตรงนี้นะครับเรากำลังหาจุดว่ามันเรากำลังจะวัดอยู่ว่า มันจะทะลุทำ Low ใหม่เป็น New Low หรือ มันจะเบรก ขึ้นไปนะครับผมแล้วกลับตัวเป็นขาขึ้นโทษทีครับพี่โมอันนี้เป็น Time Frame ไหนนะครับ
อันนี้ time frame 1ชั่วโมงครับ
โอเค Time Frame 1ชั่วโมงนะหรือตัว structure ตรงเนี้ยจะเบรกกลับเข้าไปนะครับผมในมุมเดิมเพราะว่าถ้าสังเกตดูนะครับผมตอนนี้ นะครับกราฟเนี่ยใน1ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้มีการทำ Low ใหม่นะหมายถึงว่าที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ล่าสุดอะครับมันเป็น Low ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่แล้วก็ไม่ได้ทะลุลงมานะครับผมต้องรอดูโมเมนตัมไปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเค พี่โมครับเดี๋ยวพี่โมฉายได้เลยครับ
นี่ครับเนี่ยกำลังพิมพ์ตามคำบอกเล่าอยู่อะ เรียกว่า
อืม
First นี่ค่อนข้างรู้ใจเลยนะแค่ตีเส้น Trend line ก็โอ้โฮมาเลยทีนี้ เพิ่มเติม Low ของ First อยู่ตรงนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าจังหวะที่กราฟมันย่อลงมาตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ break low เดิมดังนั้นถ้ามันมีการ break trend line ตรงนี้ขึ้นมาก็แสดงว่า กราฟชุดนี้มันมีโมเมนตัมขึ้นมาแล้วและถามว่าถ้ามันมีโมเมนตัมไปวัดอีกทีตรงไหน ไปวัดอีกทีตรง high ครับ break high ได้ก็คือไปต่อนั่นเอง เท่านั้นนะครับดังนั้นจุดตรงนี้ไม่ใช่จุดโซนตรงนี้โซนตรงนี้เป็นโซนสำคัญรอดู
ครับ
price action แถวๆนี้ว่า มันจะสามารถผ่าน trend line ได้หรือเปล่าถ้าผ่านไม่ได้ก็ลงต่อเท่านั้นแหละครับ แต่
อืม
ตราบใดที่มันยังไม่หลุด low มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปได้เนาะแต่ถามว่าดู4ชั่วโมงอุ๊ยขอโทษครับเฟิร์สนี่4ชั่วโมงครับ
ครับ
ดู4 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรครับ
เราก็จะเห็นว่าเอ้ยแท่งเทียนมันมีแรงนะ ซูมดู1ชั่วโมง มีการเบรกแล้วก็ ติด trend line ย่อลงมาแต่ยังสู้อยู่นะดังนั้นนะครับถ้าจะ sell ตรงนี้ก็อย่าลืมวาง SL ไว้ด้วยนะครับถามว่า sell ตรงนี้มันดีไหม มันก็ เป็นจังหวะที่ดีเพราะว่า1คือ ใน โมเมนตัมของ1ชั่วโมงตรงนี้ครับมันลงอยู่เนาะ2คือมันอยู่ตรงกรอบบนของ trend line แต่มันขาดอย่างหนึ่งคือมันขาด price action เพราะว่าปัจจุบันแรงของ price action ขาขึ้นกำลังมาอยู่เท่านั้นครับ ถ้าใครชอบ sell ก็อย่าลืมวาง SL ดีๆส่วนใครชอบ buy รอมันเบรกก่อนนิดนึงเนาะ ก็แผนคร่าวๆของผมก็ประมาณนี้ ถ้าตีให้เห็นง่ายขึ้นก็คือ
ครับ
วันนี้เมาส์ดูกระตุกกระตุกเนาะ
อืม
ตีให้เห็นง่ายขึ้นก็คือปึ๊บเบรกขึ้นไป ยืนอยู่ ถึงไป test นะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ
โอเค
จบแล้วเย่
ครับ ครับพี่โมผมขอ4ชั่วโมงอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้เมาส์พี่กระตุกไหมในไลฟ์
ไม่กระตุกนะยังได้อยู่ครับยังดูลื่นอยู่นะ
โอเค ตอนนี้แมวมองพี่อยู่นอนมองพี่อยู่
โอเคครับ โอเคได้ครับก็ผมย่อเป็นความง่ายๆย่อความให้ง่ายๆแบบนี้แล้วกันครับก็คือตอนนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าถ้าเห็นกรอบนะกรอบ Low แล้วก็กรอบ High ข้างบนใช่ไหม ตอนนี้มันเปรียบเสมือนว่าราคาของเนี่ยมันลดลงมาครึ่งหนึ่งทีเนี้ยเราต้องตัดสินใจแล้วครับว่าเหมือนกับตอนนี้เนี่ยวิธีเราต้องตัดสินใจแล้วครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าจะลดราคาลงมาอีกหรือจะปรับราคากลับ ขึ้นไปนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันกลับขึ้นไปเท่าเดิมกับราคาที่มันเคยทำ High เอาไว้แล้วนะครับ ถ้ามันไปต่อก็แปลว่า มันมีโมเมนตัมทางราคาเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับของ1ชิ้น ราคาเนี่ยเคยทำ High สุดอยู่ที่100บาท นะครับและเคยทำ Low สุดเนี่ยอยู่ที่50บาท นะครับตอนนี้เนี่ยของชิ้นนั้นเนี่ยกำลังราคาอยู่75บาท ถ้าเราซื้อตอนนี้นะครับแล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ย ราคามันเนี่ยจะต้องกลับไปแตะที่100บาทแน่ๆเลย นะครับ เราก็จะมีส่วนต่างตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามันโดดเกินขึ้นไปอีกกว่า 100 บาท แปลว่าของชิ้นนั้นเนี่ยถูกมองว่ามีมูลค่าแล้วนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ 75 แล้วลดกลับลงมาอีกเหลือ 50 แล้วทะลุ 50 ลงไปนะครับ คนก็จะมองว่าโอเคของสิ่งนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะลงเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนวิธีการดูทางด้านเทคนิคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาตีเส้นกันนะครับผมแบบนี้เลยจากที่เห็นนะครับ เราจะมาตีเส้นกัน 2 เส้นนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยยังไม่ได้ทำโลใหม่นะครับ ราคายังไม่ได้ทำโลใหม่นะครับ ตอนนี้ราคากำลังเคลื่อนที่อยู่นั่นเองนะครับผม ถามว่าทำไมเราถึงต้องรอให้มันเบรกขึ้นไปก่อน เพราะว่าการที่รอให้มันเบรกขึ้นไปกันหมายถึงการ confirm นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงราคาที่ถ้าทุกคนสังเกตนะเมื่อกี้ของ 100 บาทใช่ไหม อยู่ 75 high 101 แล้วก็ low 50 นะครับผม มันเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงในการเข้านะครับผม แต่ก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างแม่นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกทางนะตามที่เราได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับผม ทีนี้ลองดู ทีนี้เดี๋ยวผมขอดูกราฟ Day หน่อยได้ไหมครับพี่โมครับ
ได้ครับกำลังเพลินอยู่
ครับ โอเค เดี๋ยวช่วยย่อกราฟ Day ให้ผมหน่อยนะ ย่อแบบย่อไกลๆเลย โอเคครับ ไกลกว่านั้นอีกครับ ไกลกว่านั้นอีก โอเคครับ
ไกลแค่ไหนคือไกลเลย
โอเค พอแล้วครับ พอแล้วครับ โอเค ซูมเข้าไปนิดนึงครับ โทษที โอเคครับ ก็วันนี้จะเป็นเทคนิคที่ผมตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบใช้นะครับผมก็คือเราจะมาดูที่เขาเรียกว่า multiple time frame นะครับ ดูที่ time frame หลักก่อนว่า momentum เนี่ยมันมาทางไหน แล้วตอนเนี้ย time frame หลักเนี่ยกำลังจะบอกอะไรเรา เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันจะชัดเจนกว่าภาพเล็กนะครับ เนาะทีนี้ตอนนี้ถ้าเราเห็นนะครับ กราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมและในกราฟ Day เองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำ new low นะครับคือกราฟ Day นี้ก็ยังไม่ได้ทำ new low เพราะฉะนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันทำแบบว่า high เนี่ยถูกกดหัวลงมาแล้วใน high ที่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมราคาอาจจะขึ้นไปแตะที่ high เดิมและร่วงลงมาก็เป็นไปได้เพื่อ confirm ที่จะทำขาลงนะครับ แต่ทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตครับตอนนี้มันก็อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะวัดจาก price action ตอนนี้ขา buy ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเส้นของเห็นเส้นเห็นสีแดงไหมฮะสีแดงเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยผมถึงได้บอกว่าเป็นจุดที่เราจะใช้ในการ วัดใจกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเราไปมองภาพเป็นเดือนเป็นปีนะครับผมยังไงเนี่ยทองก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไป นะครับโอเคเนาะประมาณนี้แต่ว่าเราเนี่ยมาเก็งกำไรกันนะครับในช่วงที่มันเป็นระยะสั้นๆเนาะเราก็อาจจะใช้ ภาพที่กว้างขนาดนั้นเนี่ยในการเทรดไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ นะโอเคครับประมาณนี้
ทีนี้สอดแทรกนิดนึงครับสอดแทรกนะครับสอดแทรกไม่ใช่สอดใส่ ทีเนี้ยครับถามว่าทำไม First ต้องดู Time Frame Day ด้วย อย่าง Time Frame Day อะครับเราลองจินตนาการว่า Time Frame 1 นาทีคือ1คน ถ้า Time Frame 1 ชั่วโมงก็คือ60คน ถ้า1วันกี่คนครับ First โยน
เนาะ
1,440 คน ก็ แสดงว่ายิ่ง Time Frame ใหญ่นะครับแสดงว่าเหมือนมีคนคอยที่จะ confirm มากยิ่งขึ้นมันก็จะโดนหลอกค่อนข้างน้อยทีเนี้ยครับ
อืม
ถามว่าทำไมสีแดงน่ากลัวสีแดงน่ากลัวมันหมายความว่าตรงเนี้ยครับถ้ามันเกิดสีแดงเกิดขึ้นแสดงว่าราคาปิดมันไม่สามารถปิดเหนือราคาเปิดได้แสดงว่าโมเมนตัมขา sell มันยังอยู่เนาะ แต่ถ้าถามว่าตรงนี้หน้า
อืม
buy หน้า sell ไหมไม่รู้ครับมันอยู่ตรงกลาง
อืม มันอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้วันศุกร์
<chuckles>
<chuckles> วันนี้วันศุกร์นะครับใครที่อาจจะไปถือแล้วก็วัดกันไปก็เตรียม slippage ไว้ด้วยนะครับ
ก็โอ้เผื่อไว้หลาย
เตรียมตัว slippage ไว้ด้วย
หลายหลายพันจุดนะไม่ใช่หลายๆร้อยนะหลายหลายพันจุดนะครับ
หลายๆพัน
ใช่ครับเผื่อหลายๆพันนะ
ครับ
ไม่ใช่หลายๆร้อย
อืม
มี2-3,000มีไหมเห็นแล้ว ไม่เห็นธรรมดาเห็นบ่อยด้วยนะ2-3,000นี่เห็นบ่อยนะ ดังนั้นนะครับเตรียม SL ไว้หลายๆพันเพราะว่าถ้าจังหวะที่มันกระชากจริงเราตั้ง SL ไว้แคบขนาดไหนก็ตามมันทะลุทะลวงได้นะครับยิ่งหลอดใหญ่
ครับ
ยิ่งกำลังใหญ่
อืมคือมันเป็นดาบสองคมนะครับ
ถ้าไปทาง TP ถูกต้องครับดาบสองคมถ้า
ใช่
TP ก็ดีไปเนาะ
ใช่
มันพุ่งทะลุทะลวงแต่ถ้า
อา
SL อะ
ถ้า SL ก็ทะลุเหมือนกันครับ
ก็ซึมไปครับอันนี้เนาะอย่าลืมนะครับ
อืม
อย่าลืมกันความเสี่ยงไว้ด้วยเพราะว่าเรามาเก็งกำไรส่วนผมเก็งกล้าม
นะครับ
ไม่เกี่ยว
อาแล้วกราฟกำลังจะบอกให้เราวัดใจด้วยนะจังหวะเนี้ยเพราะว่ามันราคาอยู่ตรงกลางอะแล้วมันต้องผ่านเสาร์อาทิตย์อะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย time frame 1 ชั่วโมงยังไงครับยังไงแท่งนี้
อา ดูมีทรงนะ
ดูเป็นตัวตัดสินเนาะเออดูมีทรงแต่ถามว่าอีก13นาทีเราจะรอถึงไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อืม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะครับผมลองวิเคราะห์ดูนะครับแล้วก็ผสมผสานดูนะเพราะว่า อย่างถ้าเป็นของผมเองเนี่ยเวลาผมมองกราฟผมจะมองที่โมเมนตัมใหญ่ก่อน นะครับแล้วก็มามองดูซิว่าราคาที่เราจะเข้าซื้อเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมนะครับวิธีการที่จะดูว่าราคาของผมมันสมเหตุสมผลไหมเนี่ยก็คือดูว่า ตัวของเส้นโมเมนตัมนะครับหรือว่าเส้น Trend เนี่ย มันไปในระนาบเดียวกันไหมแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรที่เป๊ะ100%นะครับผม กราฟเนี่ยมันจะไม่วิ่งเป๊ะ100%หรอกครับแต่ให้เราเนี่ยดูแนวโน้มนะครับผมหลักการของมันก็คือแนวโน้มผมไม่ชอบหาอะไรที่เกี่ยวกับแนวโน้มมาครับเช่นหา volume การซื้อขายใน Heat Map อะไรประมาณนี้ครับเป็นเบื้องต้นนะเพื่อที่จะมาดูว่าโอเคแบบ คนเขามองราคากันยังไงบ้างนะครับผมบางคนก็อาจจะใช้ Demand Supply Zone แต่ผมไม่ถนัดนะครับผมถนัดในการดูภาพกว้างๆก่อนมากกว่าแล้วค่อย scope ลงมาแล้วจากนั้นเนี่ยมาโฟกัส หน้าเทรดของเรานะครับผมว่าเราจะเทรดหน้าไหนนะอันนี้เป็นวิธีของผมนะครับผม ประมาณนี้ครับส่วนวิธีของพี่โม่ครับก็เป็นยังไงบ้างครับแชร์ให้ทุกคนฟังก่อนที่เราจะเลิกไลฟ์กันนิดหนึ่งครับ
แต่ก็ใกล้เคียงกันครับว่ากันตามตรงก็ใกล้เคียงกันแต่ที่เราซูมมา1ชั่วโมงเพราะว่า Time Frame Day ไม่ไหวครับ SL กว้างไปแต่ว่าเราไว้ดูแนวโน้มหลัก
อืม
ว่าเฮ้ยถ้า Time Frame Day มันขึ้นแล้ว Time Frame 1ชั่วโมงมันขึ้นตามเรากล้าถือไหม2 Time Frame ไปด้วยกันกล้าถือ แต่ถ้า Time Frame Day มันขึ้นแล้ว Time Frame 1ชั่วโมงมันลง เราก็อาจจะลด position ลงหน่อย ส่วนพวกเนี้ยครับมันก็เรียกว่าไงเกี่ยวโยงกับพวก Money Management บลาๆๆไว้เรียกว่าไงอะ ไว้ถ้าใครอยากรู้ว่า ทางเราได้แบบเปิดห้องลับเปิดห้องลับ
อืม
Membership ตอนนี้มีแค่บ้านฟ้าเนาะ <chuckles> บ้านแดงยอดยังไม่ถึงนะยอดยังไม่ถึง <chuckles> ยอดดูยังไม่ถึงนะครับทุกคนต้องช่วยกันดูนะครับคลิปแต่ละคลิปนี่ตอนอาบน้ำเปิดดูเลยครับเปิดดูยันจบเลยไม่ต้องกดปิดนะครับเปิดดูยันจบเลย
อืม อา ครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าแล้วเรามีบ้านแดงบ้านฟ้าอะไรเป็นยังไงเราบอกตรงๆเลยครับซื่อๆเลยครับเราเป็น Influencer ครับ
ถูกต้องครับ ซึ่ง
<chuckles> เรา ไม่มีกั๊กอะไรทั้งนั้นครับเราบอกตรงๆเลยครับเราเป็น Influencer ครับแต่ไม่ได้เป็น Influencer มั่วๆนะ ครับอย่างน้อยเรามีความรู้พื้นฐานนะครับผมพี่โม่เขาก็เป็นนักสอบกองทุนมาก่อนนะครับแล้วก็ ใบอนุญาตนะครับ
มีใบเจอและใบถอนนะครับแล้วก็
ครับ
BIC ด้วย แบบปัจจุบันก็ยังอยู่ปัจจุบันยังอยู่นะ
ครับผม ครับส่วนตัวผมเองก็มี IC นะครับผมแล้วก็เป็น Complex 1ด้วยนะครับ
เออเห็นไหมว่าคมๆดังนั้นนะครับผมบอกเลยว่าคนที่อยู่ตรงนี้แอบโฆษณานิดหนึ่งว่า Membership ของเราเสียตังค์นะครับ เสียตังค์เป็นรายเดือนนะครับแต่ประเด็นคือถามว่าทำไมเราทำ Membership 1เพราะว่า เราจะได้เอาเงินส่วนนี้ครับมาพัฒนาฝั่งคอนเทนต์แล้วก็พัฒนาทางฝั่งไลฟ์ของเราเนาะสองก็คือการที่ถ้า เรียกว่าเราสามารถที่จะนำ เงินส่วนนี้ มาที่จะ บิวในส่วนของอะไรอะ production หรืออะไรพวกเนี้ยมันก็จะพัฒนามากยิ่งขึ้นเราก็จะมาสอนแล้วก็เรียกว่าไงอะ มันเป็นอิสระมากขึ้นเราสามารถพูดได้ ออกหมัดได้ง่ายขึ้นเนาะ First <chuckles> เราออกหมัดได้ง่ายขึ้น
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเราค่อนข้างอิสระดังนั้นนะครับคือ
ครับ
เรียกว่าแลกๆกันแล้วกันแต่ว่าบอกเลยว่ารายเดือนของเราไม่แพงเข้าถึงได้ ทุกเพศทุกวัยแต่ควรจะมากกว่า18ปีเนาะ
อืมครับคือจริงๆควรจะ20ปีด้วยซ้ำครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เรามีอิสระทางการเงินการบัญชีแล้วนะครับเหมือนปลดล็อกทุกอย่างแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะซึ่งโอเคตรงเนี้ยผมได้
จริง
ขยายความเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งแล้วกันครับคือไอ้ตรงเนี้ยพวกผมก็พูดตรงๆเลยครับว่าก็เป็น Influencer นี่แหละนะครับผมเรื่อง ทั่วไปนะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะหานะครับผมความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมาให้อย่าง ถูกต้อง นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจนะครับที่เห็นตลาดนี้เนี่ย นะครับให้ความรู้กันอย่างไม่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ใช้คำว่าเป็นแนวคิดที่ extreme แล้วก็สุดโต่ง ไปหน่อยนิดหนึ่งแล้วกันครับหรือบางทีก็สร้าง ทฤษฎีขึ้นมานะครับแบบ ไม่ได้แบบว่าคิดหน้าคิดหลังอะไรนะครับผมคือคำว่าเทคนิคกับทฤษฎีเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับเทคนิคเนี่ยคืออะไรครับเทคนิคเนี่ยคือ สิ่งที่เราได้บอกไปเมื่อกี้นะครับทุกอย่างมันจะ based on ตามทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับในเรื่องของ ความเป็นจริงคือโมเมนตัมของคนการตัดสินใจแท่งเทียนคืออะไรย้อนมาตั้งแต่พื้นฐานเลยครับว่าแล้วทำไมเรามันต้องเป็นแท่งเทียนมันเป็นกราฟเส้นๆไม่ได้เหรอเส้นๆมันจะดูอะไรยังไงนะครับผมทุกอย่างอย่างเงี้ยครับที่มันต้องผสมผสานกันเนี่ยเราก็จะให้ข้อมูลอย่างถูกต้องแล้วกันครับแล้วก็ผมพูดเลยครับว่า ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณใช้คำว่าลงทุนนะแล้ว คุณสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้เดือนละ100 200% 300%นะครับผมแบบง่ายๆเนี่ยอันนั้นน่ะเรา ผมมองว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ใช่การลงทุนนะครับเพราะคุณลองคิดดูครับทุกอย่าง run on สถิติทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถิตินะครับวันนี้เนี่ยคุณ วันนี้คุณเทรด10ไม้นะครับผม ทุกอย่างขึ้นจากสถิติครับถ้าคุณเทรด10ไม้คุณแพ้4ไม้คุณชนะ6ไม้เท่ากับคุณได้กำไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณล่อแบบว่าเหมือนกับคุณล่อฉีกสถิติเลยคือลงหมดหน้าตักทุกครั้งเลยแบบเนี้ยครับครั้งที่1ลงหมดหน้าตักได้เงินครั้งที่2ลงหมดหน้าตักได้เงินครั้งที่3ลงหมดหน้าตักได้เงินครั้งที่4ครั้งที่5มันก็ไม่แน่เสมอไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเงินที่เรา ใช้มาตลอดเวลานะครับตั้งแต่การปั้นมาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ถ้าเกิดว่ามันจะไประเบิดหมดเลยครั้งที่8หรือครั้งที่9สุดท้ายอะครับต่อให้เราชนะมาเรื่อยๆมี win rate มาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีวันหนึ่งที่เราแพ้มันอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะฝากไว้ตรงนี้ครับว่าคือ ในไม่อยากใช้คำนี้เลยอะแต่ใช้เป็นคำว่า mindset ดีกว่า mindset ที่ถูกต้องอะครับคือเราควรจะ แบ่งรับแบ่งสู้เป็นนะครับแล้วก็รู้ในจุดที่ว่าเราอะทำอะไรอยู่ในตลาดนี้เรากำลังทำการ speculate นะครับไม่ใช่ investment ด้วยซ้ำ นะเรากำลัง speculate เรากำลังเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับเรากำลังซื้อถูกขายแพงครับ เราไม่ใช่คนที่เข้ามาในตลาดนะครับผมแล้วมองว่าอันเนี้ยคือการแบบว่า invest ถ้า invest จริงๆอะครับจริงๆผมแนะนำไปถือ spot ดีกว่านะครับความเสี่ยงในตลาดเนี้ยมันค่อนข้างจะมีสูงเกินกว่าที่เราจะมา invest กันนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่าทุกอย่างที่เราเทรดกันเนี่ยมันอยู่รันบนสถิติอะครับก็อยากให้ทุกคนใช้สติบวกสถิตินะครับผมแล้วก็บวกความรู้ความสามารถมันจะสามารถทำให้เรานะครับอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับผมเพราะว่าพวกผมเนี่ยมีอย่างหนึ่งครับคือ พวกผมสามารถพูดได้เลยเต็มปากตรงๆว่าพวกผมอะคือ Influencer พวกผมได้รายได้จากที่ไหนทางไหนบ้างนะครับ เพราะพวกผมจะไม่มีผลประโยชน์ขัดแย้งนะครับคือหลักๆเนี่ยรายได้ที่เราต้องได้มามันต้องถูกต้องเราต้องนำมาพัฒนาทั้งในเรื่องของสื่อคอนเทนต์ของเราในสื่อของกล้องของเรานะครับผม และ ในเรื่องของกล้องอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่าเราจะไม่มีคำนี้ครับเราจะไม่มีคำว่าผลประโยชน์ขัดแย้งกับ ทุกคนนะครับผลประโยชน์ขัดแย้งคือทุกคนเสียเราได้แบบนี้เราไม่โอเคนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่โอเคนั่นเองครับส่วนแล้วถ้าเกิดมีคำถามว่าแล้วทำไมแบบถ้าเกิดว่า เทรดได้แล้วไม่เทรดเองแบบใช้ชีวิตประจำวันไปเลยล่ะ นะครับ ผมมองอย่างงี้ครับส่วนตัวผมเองอะครับผมมีตังค์ใช่ไหมครับ ผมเทรดได้นะแต่เทรดได้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมใช้ชีวิตแล้วก็เลี้ยงชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันได้เรามองในเรื่องของความเป็นจริงนะครับวันเนี้ยสมมุติว่าคุณเดินเข้ามาในตลาดนี้ด้วยเงินทุน นะครับ1,000เหรียญ 1,000เหรียญเนี่ยคุณจะเฉลี่ยนะครับทำได้อยู่เดือนหนึ่งนะครับประมาณ3-10% 10%ก็คือ100เหรียญ100เหรียญมันเท่ากับประมาณ3,000กว่าบาท แน่นอนว่าสิ่งเนี้ยไม่สามารถทำให้คุณใช้เลี้ยงชีพได้ นะครับ แต่มันอยู่ในลักษณะที่มันเหมาะสมนะครับเพราะบางเดือนคุณอาจจะติดลบบ้างเล็กน้อยบางเดือนคุณอาจจะได้บ้างเล็กน้อยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติครับเราถึงไม่เอาเงินร้อนมาลงทุนเราถึงได้นำเงินเย็นเนี่ยมาลงทุนหรือว่ามา speculate มาเก็งกำไรกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับไม่อยากเห็นนะครับทุกคนหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ได้สูญเสียนะครับผมอะไรแบบนี้ออกไปนะครับอันนี้เป็นจิตวิญญาณของเราที่เราเริ่มทำช่องขึ้นมาเลยนะครับแล้วเราบอกกล้าบอกทุกคนเลยผมว่าเราน่าจะเป็นไม่กี่ช่องที่กล้าบอกอะไรแบบนี้ออกไปแบบตรงๆเลยนะครับ อืม เนาะประมาณนี้ครับ อืม พี่โมมีอะไรเสริมไหมครับ
รอครับ1ชั่วโมงมันปิด
รอกราฟ1ชั่วโมงปิด
ใช่ครับอีก3นาที ถ้ายืนได้ก็ ก็รอดูครับรอดูวันจันทร์จะเกิดอาจจะเกิดการเบรกขึ้นหรือเบรกลงไม่รู้เนาะ <chuckles> ถ้ายืนได้ ก็ต้อง วันจันทร์วันจันทร์เช้ามาถ้ามันจะขึ้นต่อมันต้องเบรกขึ้นเนาะ ต้องสร้างฐานและเบรกขึ้นได้คืนนี้ผมมองสร้างฐานถ้าจะขึ้นนะมองสร้างฐานแล้ววันจันทร์ต้องขึ้นถึงจะขึ้นต่อไม่งั้นมันก็ลงมา sideway เหมือนเดิม นะจ๊ะ นี่สรุปรวบยอดมองอนาคตอันนี้คาดการณ์นะครับแต่ประเด็นคือผมมองอนาคตอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราถ้ากราฟมันเกิดขึ้นตามนี้เราจึงจะ action ตามนะครับถ้าสมมุติว่ากราฟมันเปิดปึ้งลงมาอย่างเงี้ย เราจะ buy ก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่ากราฟโมเมนตัมมันลงแรงเนี่ย
ครับ
ก็ต้องปล่อยมันไปถูกไหม
ครับ
ต้องให้กราฟเกิดตามแผนเรานะเราถึงจะ
โอเค
action ถ้าไม่ตามแผนยกเลิก
อือฮึ โอเคครับก็ในระหว่างนี้ที่พี่โม่กำลังรออยู่2นาทีผมขยายความเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันครับคือถามว่าทำไมเราต้องรอนะครับผมทำไมเราต้องรอเราเข้าเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เลยเหรอครับ ผมก็บอกงี้ครับ การที่เรารอให้กราฟมันปิดแท่งก่อนนะครับผมเป็นการ confirm แล้วทุกคนนะครับผม ทุกคนเนี่ยที่อยู่ในตลาดเดียวกับเราทั่วโลกนะครับเห็นเหมือนกันว่ากราฟเนี่ยมัน confirm เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นแท่งต่อไปเนี่ยมันจะมีโมเมนตัมที่ค่อนข้าง confirm ดีกว่านะครับในจังหวะที่เป็นจังหวะตัดสินใจแบบนี้นะครับผม อืม เนาะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของว่าถามว่าทำไมเราต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนเพราะไม่แน่ครับอีก1นาทีถึง2นาทีเนี่ยกราฟมันอาจจะวิ่งลงมาก็ได้นะครับ
ใช่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ทีนี้ ใช่นะครับผมเพราะแน่นอนครับผมจะพูดแบบนี้เสมอนะครับเราไม่มีทางรู้อนาคต ครับ
ถูกต้องครับที่นี่คืออะไร
เราไม่มีทางรู้ ครับ เราไม่มีทางรู้อนาคตนะครับผมเพราะว่า ถ้าทุกคนรู้อนาคตถ้าผมรู้อนาคตป่านนี้ก็คือ ถ้าผมรู้อนาคตนะสักแม้แต่1นาทีหรือ2นาทีนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ต้องรวยแล้วระเบิดระเบ้อแล้ว ผมจะเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็อัดไปเต็มที่ใช่ไหมครับจากที่เรารันโดยสถิติเมื่อกี้สถิติมันก็จะกลายเป็น100%ไปทั้งหมดนั่นเองนะครับ
เออ
ผมก็ถึงบอกว่า
ก็จะเห็น หน้าพวกผมอยู่ใน Forbes Magazine อะ
ใช่ถูกต้องพวกผมก็คือนักลงทุนที่แบบเก่งที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ทีนี้โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับปิดแท่งแล้ว
ถูกครับ เย้เดี๋ยวเอาขึ้นมาได้แล้ว เอาขึ้นมาแล้วเย้ รอให้มันไอ้นี่นะครับ ยืนได้นะครับยืนได้นะครับแท่งเดียวบอกไม่ได้ครับต้องรอเป็นชุดนะครับรอเป็นชุดมาแต่แท่งนี้มันบ่งบอกว่าโมเมนตัมมาแล้วนะจ๊ะ
อืม ครับ
ณตอนนี้ณตอนนี้แต่ในอนาคตโมเมนตัมมาโมเมนตัมมันก็ขาลงก็มาได้เหมือนกันนะครับในอนาคตระวังไว้นะครับดังนั้นทุกไม้ต้องมี
อืม
SL นะครับ ไม่ใช่ว่า all in แล้วตั้ง SL อันนี้ไม่ใช่นะครับ
ก็ถ้าผมพูดจริงๆอะครับ All in ก็คือ All in นะครับ All in ก็คือ
<chuckles>
All in All in หลักการของการ All in แล้วจริงๆอะคือเราแค่ออกล็อตให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้โดยที่คำนวณความเสี่ยงไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดสวิงถ้าเกิดว่ามันเกิดสวิงขึ้นมาเนี่ยมันจะสวิงไปในทางลบเนี่ยได้กี่จุดใช่ไหมครับ แค่นั้นเลยครับ
ใช่ครับ All in ก็คือ
คือเราเอาพอร์ต
All in ที่ดีคือเราควรแบ่งเงินก่อนแล้วมา all in ในพอร์ตนั้นๆเพราะเราจะสามารถกดล็อตได้ maximum ถูกไหม
ใช่ก็คือเรา SL ด้วยพอร์ตของเราแค่นั้นเองครับ
ถูกต้องครับแต่กลับกันถ้าเรา ใช้พอร์ตพอร์ตเดียวแล้วเรามากด ปั๊บๆๆๆๆปั๊บ แล้วบอกว่า all in ต้องตั้ง SL นะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะ
ครับ
ต้องแยกให้ออกนะครับแยกให้ออกนะ
โอเค ถูกต้องนะครับ คือถ้าคุณยิ่งออกหลอตเยอะแล้วคุณยิ่งไปตั้ง SL ด้วยแปลว่าคุณบีบ กรอบของคุณลงมาจากตอนแรกที่คุณตั้งไว้สัก1,000จุดมันจะแตกคือ ตั้งไว้ว่า Win or Die นะครับผม
ใช่ครับ
ตั้งว่า Win or ใช่ครับตั้งไว้ว่า Win or Die ใช่ไหมครับ
ภาษาไทยก็คือไม่รอก็คออะครับ
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปตั้ง SL บีบมันลงมาอีกเหลือ500จุดมันก็ผิด concept ของการ All in ไงครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหลือ500จุดแล้วแบบว่าเงินโดนหักไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยสมมุติมี1,000เหรียญเหลือ500ใช่ไหมครับ500นั้นเนี่ยทุกคนลองคิดดีๆนะ Equity โทษทีครับทุกคนลองคิดดีๆ Margin ณเวลาที่มันมี1,000เหรียญกับ500เหรียญเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เขาถึงบอกว่าเวลาที่จะปั้นจากพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยากปั้นจากพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่เพราะว่า margin เราน้อยเราทนได้น้อยกว่าพอร์ตใหญ่ นะครับพอร์ตใหญ่เนี่ยพอร์ตพันเนี่ยเราสามารถทนได้มากกว่าเพราะ margin ที่เรากู้ยืมมามันมีมากกว่านั่นเองนะครับทีนี้ margin มันจะถูกคำนวณหายไปตอนไหนนะครับมันจะหายไปตอนที่เราปิดไม้ มันเป็นกุศโลบายครับที่ออกมานะครับผม ให้เราเสียเปรียบ นั่นเองนะครับถ้าจะ all in ให้ all in ทั้งพอร์ตนั้นๆไปเลยครับแต่เราไม่แนะนำนะครับย้ำนะครับเราไม่แนะนำและไม่สนับสนุนนะครับผมการ all in เพราะ มันเปรียบเสมือนกับ มันเปรียบเสมือนกับนั่นแหละครับที่พี่โม่ได้เขียนเอาไว้อะครับทุกคนก็ลองไปแปลความเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าเดี๋ยวพูดแล้วมันน่าจะติดเหลืองติดแดงนะครับ
เพราะที่นี่คือ XAU
XAU นะครับผม ทุกคนลองไปดูนะครับผมอันนี้ลองไปดูแล้วแปลความผมเชื่อว่ามันไม่ยากเกินไปนะครับทุกคนน่าจะแปลความได้นั่นเองนะครับ โอเคนะประมาณนี้ เห็นไหมว่าตอนนี้กราฟมันก็เริ่มแดงลงแล้วเห็นไหมครับว่าก่อนที่มันจะขึ้นมันจะลงเนี่ยมันเกิดการสวิงก่อนเสมอนะครับ นี่คือธรรมชาติครับ และเราต้องอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ครับเราต้องวางให้ถูกครับวางกลยุทธ์เราให้ถูกครับกลยุทธ์ต่อเงินทุนสำคัญมากครับ นะครับ โอเคนะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่โม่
มีครับแล้วก็พูดถึงเรื่องธรรมชาตินะครับเมื่อมีคน buy ก็ต้องมีคน sell เมื่อกราฟมันเกิดเทรนด์แล้วลองดูว่าธรรมชาติแล้วเราอยู่ฝั่งไหน
ครับ
สวัสดีครับไปแล้ว
อืม ครับสวัสดีครับ